ก็จบไปนะครับสำหรับบทเพลงนะฮะ ช้ำคนช้ำที่อัมพวาพบรักที่บังเกอร์โอ้ยเพลงอะไรเนี่ย ขอไปหาฟังก่อนนะครับไม่เคยได้ยินเลย นะครับ เพลงรักพิลึกนี่ขอกันเยอะนะ รักพิลึกกับหลงทางรัก คือหลงทางรักเนี่ยมันไม่เคยหนูไม่เคยร้องเต็มเพลงอะดิ เอาร้องแบบธรรมดาธรรมดาแล้วกันอะไร คุณลำไย หลงทางยังกลับบ้านได้ หลงรัก ปักใจ กลับไม่ได้แน่นอน พี่หลงทางรักกลับยากนักเชียวนะบางอ่อน หัวใจของพี่นี้จร อะไรต่อ จำได้เท่านี้ อ้าวทุกคนจ๋ารักพี่ลึกเอ้ยพี่ลึกกึกกือ ทุกคนอย่าไปนี่นะอย่าบูลลี่เรื่องหนวดเรื่องเขานะเพราะว่าวันหยุดจะเป็นคนปล่อยอย่างนี้เลยปล่อยแบบเซอร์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 ถุนถุนอย่างเงี้ยเซอร์ถุนเป็นคนเซอร์ถุน อ่ะเพลงอะไรล่ะเมื่อกี้วอนรักไงไม่ใช่รักพี่ลึก โอ้ยตายแล้วในอันเลย เจ็บครึ่งใจอ่ะแม่หนูไม่เคยได้ยินอ่ะ อ้าว มากันจะเร่เข้ามากับรักพี่ลึกกึกกือ คนอะไรสวยตลอดปีถึงมีลูกสี่เธอนั้นก็ยังสวยเธอสวมเสื้อคอย้วยแต่งทรงผม เฝ้าแอบชมเมียเขาเพลินเดินเหม่อ เรานั้นเหมือนคนเซอเจอแต่ที่กิเรเมื่อเดินควงพวกปวงหาให้คู่เราไม่เกรักรวนเรพันผัวเจอคนดีก็ไม่ได้ชม รักใครโดนต้ม ลวงเสียแทบหมดตัวดูแล้วช่างเวียนหัวโอ้ อับเฉา ที่ชอบเราอายุคราวคุณแม่ สวยเหลือทนคนแก่มาแอบรักกันใหญ่ ได้ไม่ดีแล้วที่ดี ไม่ได้ จะทำชะไหนช้ำดวงใจจริงๆพอกันที่รักที่หลอกลวงฝืนใจ ไม่ห่วงพอแล้วเรื่อง หญิง ความรักหักใจพลิ้งตัดอาลัย อยู่กันไปทนช้ำใจทนเศร้า ลืมขอลืมเรื่องเก่าใครไม่รักเราแน่ โอ้ผู้หญิงที่รักจริงคือแม่แน่นอน เที่ยงแท้รักของแม่ชื่นใจ พูดผิดผิดถูกถูก ชอบแบบนี้เหรอเกม พอกันทีรักที่หลอกลวงฝืนใจไม่ห่วง พอแล้วเรื่องผู้หญิง ความรักหักใจพลิ้งตัดอาลัย อยู่กันไปทนช้ำใจทนเศร้า ลืมขอลืมเรื่องเก่าใครไม่รักเราแน่ โอ้ผู้หญิงที่รักจริงคือแม่แน่นอน เที่ยงแท้รักของแม่ชื่นใจ ก็จบกันไปนะฮะกับรักพิลึกคนอะไรสวย ตลอดปี ถึงมีลูกสี่เธอนั้นก็ยังสู้สีอสรอรักเหรอ เฮ้ยทำไมคนขอบางกอกน้อยเยอะ อ้าวบางกอกน้อยก็ได้มา มันคนจะชอบเยอะนะบางกอกน้อยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หนุ่มทหารคนรอ
ใครเนี่ยโอ้ตายแล้วอะไรเนี่ย ลืมไปเลยเมื่อกี้เพลงอะไรเนี่ยบางกอกน้อย นี่ โอ้โหช็อตจังเลยแม่คุณเอ้ย ตายเถอะโรบิน อ๋อไม่หยุดนะ ทุกคนหนูอะจะไปซื้อมังคุดคัดมากินใช่ปะทีนี้อะหนูไปเดินโลตัส ไปเดินโซนผลไม้แล้วก็มีพวกปลาพวกอะไรใช่ปะหนูอะคือหนูอยู่ไกลจากตู้แช่หนูก็เลยมองตู้แช่หนูก็เลยดีใจอุ้ยนี่ไงมังคุดคัดนี่เนี่ยแช่ในตู้เนี่ยมังคุดคัดเขาใส่เป็นแพ็คใหญ่ๆอย่างนี้เลยก็เลยเดินไปดูใกล้ๆเปิดมาโอ้ย ซาลาเปาจิ๋ว ซาลาเปาจิ๋วอะลูกเล็กๆอะแล้วมันเป็นริ้วๆๆๆอะ ให้ตายเหอะ บางกอกน้อยนะ เดี๋ยวจัดกันไปกับบางกอกน้อย